ท่านผู้ชมครับวันนี้เช้าแล้วตื่นมาวันที่สองของการฉีดวัคซีนฟรี ตอนนี้อยู่ในชัยภูมินะครับกำลังจะไปขอนแก่นนะครับไปบ้านใดก็ยังบอกไม่ได้จริงๆเดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกันเพราะว่า Facebook ก็ยังถูกบล็อกอยู่นะครับก็มีทางเดียวที่ท่านทั้งหลายจะได้ดูก็คือในคลิปเช้านี้ก็หมูกรอบร้านเก่าแก่นะครับนะนี่บรรยากาศนะครับ สงสารแล้วก็จะเข้าโคราชเข้าไม่ได้นะฮะมีหมอนะครับ ควบคุมพื้นที่นะครับนะอยู่ก็เลยไม่ได้เข้าไปช่วยชาวบ้านนะครับเดี๋ยวก็ดูว่าอาจจะได้เข้าไปช่องจังหวะไหนนะครับเพราะว่า ไม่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 ก้าวก่ายนะครับแต่ว่าถ้าเขาได้ช่วยดูพื้นที่แต่ว่าสงสารชาวบ้านมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวไปเจอกันต่อ
สามตัวแล้วก็อยู่ข้างนอกของ ตา ห้าตัว
ตรงนี้เรียกอะไรครับเนี่ย
บ้านหนองกรุงครับ
บ้านหนองกรุง
ครับ
ใครเป็นคนคอมเมนต์เข้าไปน้องผู้หญิงหรือใครหรือพี่หรือพี่ได้ดูไลฟ์สด
น้องครับ ผมผมดูไลฟ์สดประจำของของพี่เจตตลอด
อ๋อ
แล้วก็ให้แต่ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องเอ่อพิมพ์อะไรให้ลูกสาวเป็นคนดูแล
ครับผม ครับ ก็ให้เลือกสุ่ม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 ตรงนี้บ้านหนองกรุง
ครับผม ครับ
ตำบล
ตำบลหนองเรือ
จังหวัด
ขอนแก่นครับ
โอเคครับฮะ
มีไฟบ่ได้
แล้วไง
บ่ครับบ่ได้ปล่อยครับเพราะบ่ได้งออก
ครับ เมื่อคืนซัดกันฉีดกันจนสามสี่ทุ่มอะครับเมื่อคืนอยู่ที่ชัยภูมิ
โอ้ครับ โอ้ครับผม
ก็เดี๋ยวจะไปออกจากนี่ขอนแก่นเดี๋ยวไปบ้านอีกชุดหนึ่งจะไปฉีดช่วยชาวบ้าน
ครับที่เลยครับ
อ่า พัฒนาปะโคทานังอยู่ตรงศูนย์รีดน้ำเชื้อวันชาติ
อ๋อใกล้ๆที่ที่เอา
ห่างกันไกลไหมครับเนี่ย
เอา ก็ประมาณสัก สามสิบกิโลมั้งครับ
อ๋อโอเคถ้าสามสิบกิโล
ไม่ไกลไม่ไกล
ของไปเราไม่ช้าเราลอยลุยเลยดีกว่า
ครับผม น้ำดื่มนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ร้อยอะไรก็มีเลย
อ่าท่านผู้ชมสนุกแล้วครับนะพี่
พี่พี่เชษครับ
คน พี่พิเชษนะอันนี้ไม่ได้ใช่ลูกค้าไม่เคยรู้จักอะไรมาก่อนสุ่มกันมานะครับแต่ละจังหวัดจังหวัดก็กระจายกันไปช่วยกันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นไป
<laughs> ครับ ครับผม
เอาไงกันดีแล้วพวกเรา
เอาตัวเล็กก่อนนะพี่
เอาไอ้ตัวร้ายๆก่อน
ตัวเล็กอ่ะตัวโลโล
นะครับ แล้วก็ให้ ชาวบ้านคนไหนที่มีความประสงค์แต่ความประสงค์ทั่วประเทศเลยตอนนี้
ประสงค์เยอะแล้วพี่
โอ้เต็ม
ครับผมวันนี้
ตอบไม่ทันก็เลยเรื่องเรื่องจนเมื่อวานเนี่ยความประสงค์จนแป๊บเดียวครับมันเป็นพันๆคอมเมนต์ก็เลยถูกบล็อก
ใช่ ครับ
วันนี้ยังโพสอะไรไม่ได้เลย
นี่เขาว่าอยู่ไม่เห็นพี่ขี้เกียจทำอะไรเลยผมก็สงสัย
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะติด
เรียบร้อย นี่อีกประมาณไม่นานน่าจะได้โพสแล้วเนี่ย
อ๋อครับผม
แล้วมันก็บวม พอบวมปุ๊บปิดกั้นในหลอดลมปุ๊บพักพักเลยเดี๋ยววิ่งชนท่อตายเลย นี่นี่การตาย ไอ้ถ้าอาการยังไม่ตายคือกินในปอดแล้วกินเรื่อยไปแต่ว่ามีอยู่สองแผลที่น่ากลัวตอนนี้คือผมกลัวลงปอดกลับมาปิดกั้นทางเดินหายใจแต่ถ้าปิดกั้นทางเดินหายใจทันที ถ้าเป็นผมชั่วโมงนี้ผมต้องจ่ายเจนตามอกเด็กซ่า
ไม่มีเจนตามอก
เด็กซ่ามันมีตัวฆ่าเชื้อ
ที่เขาไม่มีเจนตามอก
หาซื้อ
เจนตมอกผมมีครับ
โอเค
อ่าเป็นยาขยายหลอดลมอะค่ะ
ใช้เจนตามอกร่วมด้วยฆ่าเชื้อในทางเดินหายใจ
ก็นี่แหละหมอที่
ผมครับ
ดูแล
ครับโอเคครับอย่างนี้ไม่หนักครับ ครับแตกแล้วครับแต่ว่าเชื้อยังอยู่เดี๋ยวลุงรักษาหายปุ๊บเดี๋ยวมันจะกลับมาอีก สักเดือนเจ็ดแปดวันอะไรแบบนี้เดี๋ยวก็จะกลับมา
แล้วจะใช้ตอนนี้ไหมเจนตมอก
ต้องให้วัคซีนครับฮะ
เจนตมอกใช้ตอนนี้ไหม
ต้องใช้ครับ
ผมสิ้น ใช่ใช่เอาเย็นตมอกมา
อ่าพี่เนี่ยอย่าส่งนักรบไปคนเดียวนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าที่ที่เล่ามาให้หมดทั้งทั้งหมดเนี่ยนักรบตัวเนี้ยแจ๋วมากเลยนะอีโคโนมิกเนี่ย
อืม
แต่วันนี้มันต่อยพี่เละเทะเลยนะต่อยที่หนังเข้าที่ปอดนะครับแต่วันนี้ผมต้องเอาครบเลยเอาอีนี่ไปกระตุ้นภูมิ
อืม อืม
เอาอีนี่ไปลดน้ำเหลืองให้ยุบนะแล้วก็ไอตัวนี้ไปลดไข้นะไอไวโอเมกเอฟตัวนี้นะไทยญาติแล้วตัวคอลามีนคอลามีน
คอลามีน
เขา
คอลามีน
อ่า
ตอนที่มันท้องผมบอกว่าผมจะผสมนะของเพียวโอโลโจ
ครับ
ถ้าเพียวโอโลโจคลอดลูกมาก็คือหนึ่งแสนบาทอาจารย์เจตซื้อแน่นอน
ครับ
แต่ตอนนี้คลอดมาหลายตัวแล้วไม่มีใครให้อาจารย์เจตเลยเนาะ
ยังไม่ได้เลยครับ
อ่า สั่งแล้วน้ำเชื้อไม่มามันก็เลยเป็นสัตว์อ่อน
สั่งเจ๊วันสั่งเจ๊วันไม่ได้
ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้เข้าใจนะครับ แม่นี้ซื้อผมมาให้คนนี้คนเดียว
ใช่วัวตัวนี้เน้นมาให้
วัวให้มาราคา
แล้ว
ตัวเดียว
แค่สี่หมื่นเจ็ดพัน
ไปไปบ้าน
อืมสี่หมื่นเจ็ด
แต่วันนี้ตอนท้องมีคนมาให้แล้วแสนหมื่นนะครับ ตอนนี้แม่ลูกจะซื้อกลับเท่าไหร่ดี พี่เขาขอมาแสนสอง เอาสินสอดไปเลยแล้วกัน แสนสองแล้วเดี๋ยวให้ลูกโตวายเคลื่อนย้ายได้แล้วค่อยเอากลับไป
ครับ
เอาตอนนี้ย้ายไม่ได้แล้วเนี่ย
นะ
ย้ายไม่ได้ตอนนี้
ย้ายไม่ได้ครับ วายบอกติดคุกเลยตอนนี้
ใช่ตอนนี้
เนี่ยท่านผู้ชม
เดี๋ยวตัวนี้เอากับอาจารย์เจตมาห้าหมื่นไม่รับประกันท้อง
อ่า อ่า อ่าฮะ
อืม
ติดท้องไปอีก
ของสจโบว่างั้นน่ะแล้วผมอยากได้ตัวอีกสี่สองบอกว่ามันตายแล้ว
อ๋อครับ ครับ อ๋อ
ขาหักบอกงั้น
ครับโอ้ตอนนั้นขาหักแจ็คพอต
ตอนนี้ผมมาผสมแล้วนะเนี่ย
ครับ
หนึ่งหนึ่งหกนะเนี่ย วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก
โอ้ ไว้ใช่ของหมอพี่หมอพี่น่ารัก
มันมันมันท้องแล้วเจ็ดเดือนแล้ว
ครับ เนี่ยท่านผู้ชมครับคำว่าถูกคำว่าแพงไม่มีในโลก แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรานะครับเห็นความสำคัญของคุณค่านั้นๆอย่างไหนนะครับ อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เห็นไหมครับ โอ้ทำไมนั้นผมต้องพี่ค้ากำไรเกินควรเปล่าซื้อ สี่หมื่นเจ็ดพัน ขายแสนกว่าไม่เกี่ยวครับ
ไม่
เขาอาจจะขายได้เป็นล้านก็ได้ ไม่งั้นผมจะซื้อเพียวโกโลโจ้ล้านห้าได้ยังไง ต้องขับเรือบินข้ามไปฝั่งอเมริกาไปซื้อเอาเอง
ซื้อวัวกับอาจารย์เจตนี่นะไม่ต้องบอกว่าแพง
ครับ ฮะ
อ่าว่าเท่าไหร่ก็ให้ไปเลยอืม
ครับ นะฮะ หนึ่งแสนสอง
ผมไม่เคยต่อนะ
ตกลงแล้วพี่นะ
ครับ
อ่ะแสนสองตกลงครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเคลื่อนย้ายได้มาเอา
อ้าวแสนสองนะ
<laughs> โอเค คนนี้รู้ข่าวนะผมไม่ไลฟ์สดนะครับไม่ไลฟ์สดเพราะว่าเดี๋ยวจะมีหมอเข้ามาจับผมนะครับนะก็เอาเฉพาะคนที่ได้ช่วยได้ใช้กันนะครับเราแบ่งก็ไปดูในคอมเมนต์อันเดียวคนนี้พี่ก็มาก็เลยสุ่มช่วยกันก็คนนี้พี่มาขอแบ่งมาเท่าไหร่เก้าเก้าตัวนะ
เก้าครับไปฝากข้างบ้านสามก็เป็นเก้าพอดีครับ
เอาไปช่วยกัน ฟรีทั้งหมดไปเอาบุญกันครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่อยู่ตำบล
ผมอยู่ตำบลห้วยเตยครับอำเภอซำสูงครับ
ไม่ใช่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะ
ขอนแก่นแต่มันอยู่ติดมันอยู่ติดกาฬสินธุ์
โอ้ติดกาฬสินธุ์เลยครับ
พี่เขาขับรถเครื่องมา
ขับรถเครื่องมาเจ็ดสิบกิโลโอ้โหใจ
ไม่ วันนี้ผมมาทำงานอยู่ขอนแก่นพอดีครับ
อ๋อ พัดเลย
เลยขอเถ้าแก่มาตอนเที่ยง
แล้ว ใครเห็น ไปเห็น Facebook หรือว่าไงพี่
ก็ผมก็เป็นแฟนเพจนะครับ
อ๋อแล้วก็ติดตามเข้ามา
ตื่นเต้นไม่รู้ตื่นเต้นยายหรือตื่นเต้นได้เจอ
<laughs> โอเคครับได้ดีใจได้พบโจร
เห็นในเวลาไลฟ์สดแล้วก็จัดตลงประจำนะครับ
ครับอ๋อครับ เดี๋ยวแป๊บนึงรอหมอเถื่อนนี่ก่อน ปกติต้มเหล้าเถื่อนวันนี้ใช้ยาเถื่อนอีกแล้ว เดี๋ยวอีกไม่กี่ฉาดก็ได้ถูกกฎหมายแล้วตอนนี้
ประมาณสองเดือนเดือนสองเดือนนะคะ
ว่าตอนนี้กลัวจะไปเจอตัวไม่ต้องใช้กัน
ทำไมไม่ไม่บอกว่า เหมือนกันกับกันกับในทีวีหรือเปล่าที่เป็นนเรศวรนะ
ฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เห็นไลฟ์สดเลยอยากให้มาดูที่ฟาร์มให้หน่อยค่ะ เมื่อวานนี่ทองตัวหนึ่งเกือบไปไม่รอด
ครับเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ รู้สึกว่าจะเป็นไข้ด้วย พอดีแบบว่าขาอ่อนเลยค่ะ เอาเข้าทองนี่ขาอ่อนลงเลยล้มเลย
วัวเยอะที่นั่น
โอ้โห
วัวเยอะ
ให้
โอ้ยพี่พี่เนตระวังเข่าลูก
จากไอ้เนี่ยนะ ยาให้
ครับ
พอดี
พร้อมนะครับปักจับสะพายให้ได้ก่อน
แต่เป็นหลายตัวแล้ว ตัวแต่
ตัวต่อไปมา ทั้งวัวทั้งควาย ตอนนี้บ่ายสี่โมงแล้ว เราไล่ชาวฉีดให้ชาวบ้านนะครับเข้าไปพี่บอกบ้านไหนผมก็ไปอะ ตามกันไป นี่ยังอยู่ที่ขอนแก่นนะครับอันนี้ เดี๋ยวกำลังจะไปอุดร อุดรต่อแล้วไปอะไรต่อพี่ พี่ว่าอุดรต่อแล้วไปอะไร กาฬสินธุ์นะ พี่น้องกาฬสินธุ์อ่าเช็คชื่อได้เลยไปบ้านใครเดี๋ยวไปดูกัน ต้องติดตามเฟซแล้วก็ตาหูไวๆนะครับนะวันนี้ผมช่วยให้ด้านในไม่ทุกหลังนะครับอย่างขอนแก่นนะรู้จักกับพี่พัฒนาก็มาไปช่วยกันนะไปกลุ่มพี่พัฒนาก็พาไปฉีดคนนู้นคนนี้คนนี้อะไรก็ไปกันเรื่อยไป ไป ขอนแก่นตายกันเยอะมากๆนะครับนะก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับทางปศุสัตว์จังหวัดและอำเภอนะบุคลากรเราก็ไม่พอนะครับก็เลยวันนี้ส่วนหนึ่งได้สำนึกดีๆนะครับนะกลับคืนสู่สังคมก็กลับมาช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือพาลูกๆแล้วก็ทีมงานนะครับมาช่วยกันนะครับ มือนี้มือกลางวัน
ไม่โดนสายไฟเปล่า
กลางวันมือนี้กินบ่ายสี่โมง ชาวบ้านเดือดร้อนฝ่า
ทำดีอยู่
นำทางกินข้าวในรถ
ลุงปิดไฟครับฟ้าข้างหลังมาครับ
ไป ขอบคุณครับนะกินกินหรูจะกินถูกกินแพง
ลุงก็ไม่ได้ปิด
มันก็ได้แค่อิ่มเหมือนกัน
จะเปิดใช่ไหม จะเปิดครับ